สุดๆค่ะ เบิ่งในลำ โอ้โห โอ้โห อวบมาก ว้ามีแต่ลำห้าวบ้านนี่ดีค่ะมีแต่ลำใหญ่ๆเบิ่งดูมันเจ้าเบิ่งโพดโพบักโมบักแตงเนาะ โพดโพดโพด ตัวนี้จะหนามๆจ้ะตัวนี้จะหนามๆคล้ายๆกับอัน ผักอัน <laughs> ผักกาดสนิมเฮาอยู่แต่ว่าหนามจัดเลยอย่างเงี้ย หนามจัดเลย ตัวนี้แม่ขวัญกาบ่กินค่ะมันหนามโพดใบมันหนาม แต่ว่าที่กินนี่ค่ะตัวนี้ ตั๊กแตนจ้า แม่ขวัญเรียกตั๊กแตนป่าจ้ะเห็นไหม เป็นกับกาบค่ะ เป็นกับกาบอย่างนี้เลยดูใบเขา ใบจะเป็นเส้นๆคล้ายๆใบไผ่แล้วก็มีมือจับจ้ะ นี่เป็นประมาณป่าละเมาะสวนหย่อมข้างทางเลยค่ะ นี่เป็นดอกผักกาดสนิมบานนะจ๊ะ เห็นไหม ดอกกาดสนิมบานจ้า คือเลยค่ะคือดอกกระจอนบานเฮาเลย ชิมได้จ้ะขม <laughs> ขมแน่นอน สวยมาก ดอกกระจ้อน ไอ้นี่แล้วนี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นโกฐจุฬาลัมพาเห็นไหม เขามีเอกลักษณ์ค่ะเห็นไหมเขาจะเป็นใบน้อยๆน้อยๆนะคะต้นก็จะเหลี่ยมๆหน่อย มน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 ขาวๆค่ะ นี่ฝั่งนี้จะใบสวยๆกันค่ะ ใบสวยๆฝั่งนี่ เนี่ยแล้วฝั่งเนี้ยเขาก็เหมือนมีขนหน่อยๆแล้วก็จะขาวๆมนๆนี่ภาษาไทยเอิ้นหยังค่ะมนมน มนมนบ่นะ เหมือนคนที่แบบว่าทาแป้งอกโลกไหม ทาแป้งไม่เรียบร้อยมนมน จ้ะ โกฐจุฬาลัมพาค่ะ พืชสมุนไพรจ้ะศึกษาดีๆก่อนทานแต่เราทานเป็นผักได้เล็กน้อยจ้ะเอาไปลวกกินเลยค่ะ โกฐจุฬาลัมพา อันนี้เป็นผักชีล้อมจ้าเห็นไหมผักชีล้อมเฮาเริ่มใหญ่แล้วมันก็จะยาวจดลวดขึ้นมาสิค่ะ เนี่ยแต่ว่ากลิ่นนี่เขาจะหอมเหมือนเดิมเลยค่ะ หอมแรงกว่าหอมแห้งกว่าเก่าอีกค่ะหอมแห้งกว่าเก่าอีก เนี่ยดอกเขากำลังมาค่ะ ดอกเขาก็จะบานออกเป็นดอกขาวสีขาวๆเล็กๆจ้ะ น่ารักมากๆเป็นกระปุ้งกระปุ้มขึ้นมาค่ะเป็นกระเปาะกระเปาะขึ้นมาเงี้ยวๆจดโหลดจังสิค่ะ นี่ใช่หมดเลยค่ะตัวนี้ พวกนี้เป็นผักชีล้อมที่กำลังยืด ออกช่อดอกจ้ะ ก้านนี้ก็น่าจะอู้น่าจะกรุบนะเนี่ย น่าจะกรุบน่าจะกรุบ น่าจะกรุบก้านอวบๆนี่ค่ะ หอมมาก หอมมากค่ะ หอมมากหอมมาก ไหม ตัวนี้ครั้งแรกที่กินเลยคือเห็นหมูฝรั่งค่ะหมูฝรั่งเพิ่นออกไปเก็บอยู่สวน ใส่ในอ่านกะละมังสลัดเพิ่นปั๊บโหลดว่าซั่น ก็เลย เริ่มศึกษาเริ่มนั่นค่ะ เนี่ยตัวผักชีล้อมนี่ค่ะ หมูฝรั่งกิน ตัวนี้เป็นแฝดกระถินนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นแฝดกระถิน ไม้ใบเขาจะเล็กๆแล้วดอกเขาเริ่มว่าเป็นพ่วงเงี้ยวๆค่ะ ตัวนี้ไม่กินจ้ะตัวนี้แฝดกระถินไม่กิน แต่ว่าเนี่ยค่ะตั๊กแตน ยอดอวบบวบ นี่ค่ะ ตัวนี้ทานจ้ะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตำแยค่ะ เห็นไหมซุ้มนี่ใบเริ่ม พอมีเริ่มออกดอกมา ใบก็จะเริ่มแหลมๆจ้ะ พอออกดอกแล้วก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนี่ยดอกเขา นี่ค่ะ ไหม ตรงนี้แดดจัดค่ะดอกเขาจะสีเข้มๆนะตัวนี้ตำแยฝรั่งจ้ะตำแยกัดเรานี่แหละจ้ะ นี่เป็นผักกาดสนิมจ้ะอยู่ในดงตำแยฝรั่งเลยค่ะ อันนี้เริ่มบานแล้วค่ะ แต่ว่ายอดทั้งใต้นี่ยอดที่อวบมากแล้วก็ ข้างๆนี่เป็นตำแยฝรั่งเหมือนเลยค่ะ หย่องมือลงไปโอ้โหเบิ่งเจ้าเบิ่งล่ำ โพดโพ แต่ว่าเสี่ยงกับตำแยมาก ตำแยเยอะมากแถวนี้มึงว่า ล่ำห้าวานนี่ค่ะ สุดๆ พี่ก่อหนึ่ง แถวเมืองแม่ขวัญยังพอมีให้เก็บค่ะ แบบสุดๆมาก สุดมากโอ้โหอวบมาก ป๊าดลำใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเก็บมาเลยค่ะ เดี๋ยวมีบักหอยมีบักหอยนะ เนี่ย มีแต่ลำใหญ่ๆ มีแต่ลำใหญ่ๆ แต่ลำแบบ ใหญ่ๆสุดๆอ่ะ ใหญ่ๆอวบๆเราก็จะสวยเลือกได้นะจ๊ะ เอาแต่ลำ อวบๆสุดๆใหญ่มากมันเจ้าเบิงลำ โอ้แต่มาว่างไว้ถึงผักตำแย่ <laughs> ไม่มีตะกร้านะจ๊ะวันนี้ เดินผ่านมา ตัวนี้ก็สวยมาก เบิ่งผีพุ่มนี่ไหมสุดๆ สุดๆค่ะ เบิ่งในลำ โอ้โห โอ้โห อวบมาก ว้ามีแต่ลำห้าวบ้านนี่ดีค่ะมีแต่ลำใหญ่ๆเบิ่งดูมันเจ้าเบิ่งโพดโพบักโมบักแตงเนาะ โพดโพดโพด เพี้ยโอ้โห อวบมากใหญ่มากค่ะ หักนี่โพะโพะเลย แถวเมืองแม่ขวัญยังพอได้เก็บค่ะแต่ว่าทางอื่นอาจจะเริ่มแก่ๆกันแล้ว สุดยอด แป๊บเดียวหาบค่ะหอบเมียมัน กระถินหวานจ้ะ ขึ้นมาเลยขึ้นเป็นดวนเป็นดวนนี่แหละค่ะ กับส้มตำอร่อยนะคะกับปนกับแจ่วก็ได้ค่ะ กินสดก็แซ่บค่ะ ในส่วนมากแม่ขวัญเก็บไปกินสดจ้ะ เยอะเลย ตัวหมดหลายหลายแถวนี้ก็เลยทั้งมดทั้งผึ้ง โอ้โหยอดสังหลางเลยค่ะ แต่ว่าทั้งมดทั้งผึ้งแล้วก็ทั้งแมว พ่อแมนแล้วลูก โอ้ จ้ะ สวยๆเดี๋ยวไปกินกับอะไรดีเราวันนี้ เป็นวาราบิเราก็แก่กันเกือบหมดแล้วค่ะ เต็มเลยค่ะนี่แหละค่ะ ดอนวาราบิ เขาจะเป็นเฟิร์นที่ขึ้นแบบต้นเดียวอ่ะ ต้นไผ่ต้นมั่นเป็นอิสระ เบิ่งใกล้ๆค่ะหัวก็จะหยองๆจ้ะ หัวก็จะหยองๆนะจ๊ะ เนี่ย ต้นเขาต้นแก่เต็มเลยจ้ะเฮ้ ตัวนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะเห็นไหมดอกเริ่มขึ้นมาค่ะ ดอกเริ่มขึ้นมา เป็นเส้นๆนี่ค่ะหญ้าเอ็นยืดนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะสวยงามค่ะผักกาดสนิมของเรา ค่ะต้มแล้วก็มานอกน้ำเย็นจ้า นอกน้ำเย็นสีผักจะได้สวยๆนะคะ ผักเรามีกระถินหวานมีหญ้าเอ็นยืด และมีตั๊กแตนป่านะจ๊ะ แล้วก็มี กาดสนิมผักกาดสนิม แล้วก็ผักชีล้อมจ้า ตั๊กแตนหญ้าเอ็นยืดกระถินหวานจ้า ตำแซลมอนผักกาดสนิมแล้วก็ผักชีล้อม ก็ ขนมจีนมาโซยกันค่ะ มาค่ะบันนี่ โซยกันอันนี้กาดสนิม แกลอกบ่หมด อันนี้จะออกขมค่ะบ่หวานคือชุดที่แล้ว นี่จะออกขมติดๆอันนี้ กระถินหวานนะจ๊ะ ทั้งกลิ่นทั้งรสจะคล้ายๆกระถินจ้ะแต่ว่ากินเสืออ่อนกับผักกระเฉดบ้านเฮา แต่ว่ารสชาติคล้ายๆกัน ออกมันๆ ออกมันๆหวาน ไม่มากแต่อร่อยอันนี้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนป่าจะเหนียวหน่อยนะจ๊ะ ออกมันๆเหมือนกัน รสชาติก็จะคล้ายๆกับกระถินบ้านเรา หญ้าเอ็นยืด กินสดออกขมๆหวานๆ แต่ว่าระวังเกี่ยวกับความดันจ้ะ ประมาณอะไรก็แล้วแต่จ้ะค่ะเยอะเกินไปก็ไม่ดีหมดจ้ะ คือกินกันพอประมาณจ้ะ แต่ผักชีล้อมลวกเนี่ย รสดีรสชาติดีค่ะรสดี ผักชีล้อม ลวกเนี่ย ไอ้ก้านดอกเขาเนี่ย จะหอมมาก หอมรสจะคล้ายๆพวกผักกระจ้อนจ้ะแต่ว่ากลิ่นจะไม่ใช่ ผักคล้ายๆรสชาติจะคล้ายๆกวางตุ้งจ้ะ แต่ว่ากลิ่นเขาไม่ใช่นะ กลิ่นผักชีล้อมก็จะ คล้ายๆชีล้อมบ้านเราแต่ว่าจะฉุนกว่าจ้ะ สุดยอด หญ้าเอ็นยืดถึงจะ ก็เลือกอ่อนๆนะจ๊ะที่แม่ขวัญกินนี่ก็ เหนียวอยู่นิดนึงเหนียวอยู่ กระถินหวานจ้ะ เริ่มข้าวปุ้น เรียกขนมจีนไปเลยกินผักป่า กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ กับป่นกับแจ่วกับส้มตำกินกับขนมจีนนี่ค่ะ ตอนส้มตำบ่ค่อยมีค่ะมีแต่ตอนป่า เนี่ย อันนี้ เก็บมาไว้บ่ได้ลวกกินสดๆเลยค่ะ ไม่ได้สองมื้อแล้ว สงสัยเขาจะเริ่มขม รอบที่แล้วที่กินกับส้มตำหวานจ่วยเลย แต่อันนี้ก็ค่อนข้างเริ่มแก่ค่ะ เริ่มแก่เริ่มแก่ โอเคค่ะ ส้มตำผักป่าเฮากะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ผักป่าหญ้าสวนโอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุขสุขคนค่ะสวัสดีจ้า ยังไงกินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีค่ะร่ำๆรวยๆเด้อบ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน